อ่ะสวัสดีนะครับ สวัสดีแฟนๆเพจ U12sports นะครับ ก็วันนี้วันเสาร์นะครับ เออวันอาทิตย์ละ วันอาทิตย์ที่ เก้า พฤษภาคมนะครับ ก็มาเจอกับผมสนเหมือนเดิมนะครับ ใครเข้ามาแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์หน่อยนะฮะ เดี๋ยวมาคุยกันนะครับ ว่าเกิดอะไรขึ้นเกมสุดมันแมนยูเมื่อสักครู่นะครับ ก็แซงชนะได้อีกแล้วนะครับสำหรับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของโอเล่กุนนาโซชานะฮะ ก็เป็นเกมที่สิบแล้วที่ตามหลังไปก่อนแล้วก็แซงชนะนะครับ อืม ก็ถือว่าสุดยอดสำหรับแมนยูยังมีลุ้นแชมป์ต่อนะครับ ต้องแช่งให้แมนซิตี้เนี่ยไม่ชนะในเกมที่เหลือแล้วก็แมนยูชนะทั้งหมดนะครับ อ่ะ เดี๋ยวไม่เสียเวลานะครับ มาคุยกันเกิดอะไรขึ้นกับเกมเมื่อสักครู่นะครับ ก็โดนไปก่อนนะแมนกลับมาชนะได้นะครับ อ่ะ มา มาดูกันนะครับ เดี๋ยวไปเปิดดู line up ดูกันหน่อย แล้วก็เนี่ยวันนี้นอกจากจะมาคุยเรื่องหลังเกมแมนยูเมื่อกี้ก็มี มีโปรแกรมฟุตบอลนะครับ รวมถึงคู่ดึก น่าเชียร์อะไรเดี๋ยวเราไปวิเคราะห์กันนะครับ รวมถึงคู่ที่ยังเตะอยู่เนี่ยเวสต์แฮมกับเอเวอร์ตันก็ สิบห้า นาที สิบหก นาทีผ่านนะครับ ยัง ศูนย์ศูนย์ นะครับ อ่ะ มาดูวิลล่าแมนยูเมื่อกี้ก่อนนะครับ ก็แฟนแมนยูน่าจะ happy นะ เพราะว่าก็ถือว่าโดนก่อนแล้วแซงกลับมาได้โดยเฉพาะลูกโหม่งของคาวานี่เนี่ยต้องบอกว่าสัญชาตญาณของคาวานี่สุดยอดนะครับ อ่ะ การจัดตัวของวิลล่าก็ชุดเดิมๆนะครับ มีพวกโอลี่วัตกินนะครับ มีอันวาเอลกาซี่ มีแบกตองตาโอเล่ มีลอสบาร์คลีย์ ซึ่งก็ยังไม่มีแจ็คกิลิชนะครับ ส่วนแมนยูเนี่ยประตูก็คงหลังจากฤดูกาลนี้ ก็คงจะเป็นดีนเฮนเดอร์สันแล้วนะครับ ดี เค อาร์ ไปเป็นมือสอง แบ็คขวาเป็นวานบิซาก้า แบ็คซ้ายลุคชอ ผู้เซนเตอร์เป็นแฮร์รี่แม็กไกวร์กับลินเดเลฟ ก็ต้องบอกว่าข่าวร้ายอย่างเดียวของแมนยูในเกมนี้คือคือแม็กไกวร์เนี่ยเจ็บนะครับ แล้วก็ไม่แน่ว่าเกมกลางสัปดาห์ที่ต้องเจอกับทั้งเลสเตอร์ แล้วก็ลิเวอร์พูลเนี่ยจะฟิตทันหรือเปล่านะครับ ส่วนตรงกลางมันมีเฟสกับแม็กโทมิเน่นะครับ แม็กโทมิเน่ครึ่งแรกก็โดนด่าเยอะนะครับ เล่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ส่วนแนวรุกเนี่ยป็อกบาอยู่ทางด้านซ้ายนะครับ บูโน่ แล้วก็ด้านขวาเป็นกรีนวูดนะครับ หน้าเป้าเป็นแรชฟอร์ด ก็เท่ากับเกมนี้คาวานี่มีชื่อเป็นแค่สำรองนะครับ เกมเนี่ยเริ่มมาครึ่งแรกแล้วก็บอกว่าวิลล่าแม่งตั้งเกมได้เร็วกว่านะครับ แล้วก็ออกนำ หนึ่งศูนย์ ตั้งแต่แบกทองตาโอเล่นะครับ หลุดมาแล้วก็ดินเดเลฟเอาไม่อยู่นะครับ แล้วแบกทองตาโอเล่แม่งพลิกยิงซ้ายเข้าเสาแรก ก็ในทัศนะของผมคือถ้าเกิด เอ่อ แมนยูจะลุ้นความสำเร็จ ถ้ายังใช้กองหลังเซนเตอร์คู่กับแม็กควายไปลินเดเลฟผมว่ายาก คือต้องหาคนที่เก่งกว่านี้มายืนกับแม็กควายนะ ผมว่าลินเดเลฟยังฝีเท้าธรรมดาเกินไปนะครับ ส่วนทางด้าน แมนยูเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าครึ่งแรกเล่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับหลังจากโดนยิงไปเนี่ยก็มีพยายามจะตอบโต้แต่ว่ายังบุกไม่ได้มากนะครับจนมาครึ่งหลังเนี่ย ก็โอเล่กุนนาโซชาเนี่ยไปปลุกเร้ามาอีกอย่างหนึ่งนะครับเล่นดีแบบผิดหูผิดตาแล้วก็ จังหวะที่ป็อกบาครองบอลในกรอบเขตโทษวิลล่านะครับแล้วทางด้าน ไอ้ ดากาสลุยนะครับไปพรวดเสียเหลี่ยมไปเตะป็อกบาล้มก็จุดโทษแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับหลังจากนั้นบูโน่ลุกขึ้นมายิงก็เป็นตัวที่ยิงจุดโทษได้แน่นอนนะครับบูโน่แฟร์นันด์นะครับเมื่อวานนี้ก็เซอร์คิโอเกโรกุลพลาดนะครับเดี๋ยวให้กุลมาคุยกับบูโน่หน่อยว่าเฮ้ยมันต้องยิงไงให้เข้านะฮะ แล้วหลังจากนั้นอีกแค่สี่นาทีโมเมนตัมมันเปลี่ยนนะครับพอแมนยูตีเสมอแล้วอ่ะก็แมนยูลุยขึ้นมาฝั่งขวาอารอนวานบิซาก้า เปิดให้กับกรีนวูดกรีนวูดพลิกยิงซ้ายเร็วเลียดๆเข้านะครับมาร์ติเนสหมดสิทธิ์เซฟก็ สองหนึ่ง หลังจากนั้นเนี่ยก็อย่างที่บอกไปแฮร์รี่แม็กควายมาเจ็บนะครับก็ทำให้ต้องส่งไบยี่ลงมา วิลล่าพยายามลุยหนักมีเปลี่ยนเอา คีแนนเดวิสกับเวสลีย์กองหน้าตัวใหญ่ๆลงมาเหมือนจะ bomb ใส่นะครับเพราะว่า อพอแม็กควายออกเนี่ยทั้งลินเดเลิฟทั้งไบยี่ที่ลงมาแทนแม็กควายก็ลูกกลางอากาศไม่ดี แต่ที่ไหนได้นะครับวิลล่าไม่ได้ bomb แล้วก็ แมนยูมาสวนกลับมาแรชฟอร์ดเปิดให้คาวานี่คาวานี่ลงมาสำรองและยิงได้ เป็นลูกที่ห้าติดต่อกันแล้วนะครับก็คือ ฐานะในฐานะที่ลงมาเป็นตัวสำรองในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ลงมา แล้วก็ยิงได้ถึงห้าประตูนะครับก็ทำสถิติเทียบเท่าชิชาริโต้แล้วก็เทียบเท่าทางด้านโอเล่กุนนาโซชาต่อเลยฤดูกาลนะครับคือลงมาสำรองและยิงได้ถึงห้าประตูแล้วก็คาวานี่มีสิทธิ์ที่จะทำสถิติเพิ่มขึ้นด้วยนะครับถ้าในโปรแกรมที่เหลือก็เป็นกองหน้าที่สัญชาตญาณดีนะครับตั้งแต่เกมกับโรม่าแล้วก็วันนี้ก็ยิงได้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ย วิลล่าพยายามจะไล่มาเป็น สองสาม มีวัตกินมันเป็นทิ้งตัวล้มในกรอบเขตโทษผู้ตัดสินมองว่าเป็นการทิ้งตัวล้มนะครับไม่ให้จุดโทษแล้วก็ให้ใบเหลืองแล้วโอลิวัตกินมีโดนเหลืองอยู่แล้วก็กลายเป็นใบแดงนะครับก็วิลล่าเหลือสิบคนแล้วก็แพ้ไป หนึ่งสาม ใครเชียร์แมนยูก็เฮเต็มนะครับกิน เน้นๆพอดีคำนะครับ อ่ะนี่ก็เกมพรีเมียร์ลีกคู่ที่สองที่จบไปนะฮะ ส่วน คู่แรกก็ ถ้าหลายท่าน ยังไม่ลืมก็ วูฟนะครับชนะแล้วนะครับชนะทางด้านไบรตันไป สองหนึ่ง คู่นี้เนี่ยตอนแรกราคาแปลกนะครับเพราะว่า เพราะว่าไบรตันแย่อันดับแย่กว่าแต่บุกมาต่อวูฟก็ ไบรตันนำก่อนนะครับจากลูก จากลูกหม่งของลูอิสดังแล้วก็หลังจากนั้นลูอิสดังมาโดนใบแดงไล่ออกไบรตันเหลือสิบคนวูฟก็มายิงแซงสองลูกนะครับ อ่านั่นก็คือคู่ที่จบไปแล้วสองคู่นะครับวูฟชนะแมนยูชนะนะครับเอามาดูคู่ที่เตะกันอยู่นะครับหลายคนอาจจะอยากลงทุน เกมระหว่างเวสต์แฮมกับเอเวอร์ตัน คู่นี้ผมชอบเวสต์แฮมนะเพราะว่าผมว่าเวสต์แฮมยังมีลุ้นที่จะไปแชมเปี้ยนลีกส่วนเอเวอร์ตันโอเคเป็นทีมที่เล่นเกมเยือนดีโต้กลับดีแต่ว่าเกมนี้ดูเอเวอร์ตัน line up แปลกๆนะครับ เวสต์แฮมเนี่ยยังมีชุดเดิมๆนะฮะมีชูฟาวมีดิยอปมีเครสเวลกลับมานะครับ ตรงกลางมีมอนเอลแลนซินี่มีซูเซกมีปาโบฟอร์นาวมีซาอิดเบนดามามีเจสซี่ลินกาแล้วก็การได้มิเชลอันโตนิโอผมว่า ทำให้เวสต์แฮมดูดีขึ้นเยอะนะครับการมีกับไม่มีอันโตนิโอนะครับ ส่วนเอเวอร์ตันก็ชุดเดิมนะครับกองหลังมีไมเคิลคีนมีลูกาดีนนะครับมีเซมุสโคมันตรงกลางมี อัลลันนะครับมีซิเกอร์ซันมีทางด้านทอมเดวิสซึ่งก็ไม่มีฮาเมสนะครับตรงนี้สำคัญคู่หน้าเป็นคาวเวอร์เลวินซึ่งผมว่าช่วงหลังคาวเวอร์เลวินฟอร์ม drop นะครับแล้วก็มีริชาร์ลิสันผมว่าคู่นี้ตอนนี้มันยังศูนย์ศูนย์ให้เชียร์เวสต์แฮมราคาเสมอน่าจะมีมุมเข้านะครับไม่น่าถึงขั้นแพ้เอเวอร์ตันคาบ้านนะครับ อ่านี่คือพรีเมียร์ลีกคู่ที่เตะอยู่นะครับ ส่วนคู่ดึกเนี่ยอาร์เซนอลเวสต์บอมนะครับคู่นี้ต้องบอกเลยว่า จืดนะครับสำหรับอาร์เซนอลแม่งก็แพ้ไม่แพ้สิเสมอกับบียาร์เรอัล ศูนย์ศูนย์ ตกรอบไม่ได้ชิงยูโรปาลีก ผมว่าก็ต้องกลับมาเริ่มต้นกันใหม่สำหรับอาร์เซนอลนะครับกลับมา มุ่งมั่นในลีกซึ่งก็คงยากนะครับถ้าที่จะทำอันดับไปเล่นพูดง่ายเกาะอันดับหกไปยูโรปาลีกยังยากเลยนะครับตอนนี้อาร์เซนอลอันดับสิบนะครับมีสี่สิบเก้าแต้มส่วนเวสต์บอมกำลังหนีตกชั้นมียี่สิบหกแต้ม ผมว่าแรงตั้งใจโมเมนตัมมาอยู่ที่เวสต์บอมนะครับถึงแม้เกมแรกเนี่ยอาร์เซนอลจะเบียดบุกชนะมา สี่ศูนย์ แต่ตอนนั้นมันยังเป็นสลาเวนบิดิชคุมนะครับตอนนี้เป็น เป็นทางด้าน อ่า เป็นทางด้านแซมอาราไดซ์ซึ่งเคี่ยวขึ้นแน่นอนในการเล่นกับอาร์เซนอลนะครับ ก็อาร์เซนอลช่วงหลังฟอร์มไม่ดีเลยนะครับชนะเกมเดียวคือชนะนิวคาสเซิลนัดที่แล้วในลีกส่วนก่อนหน้านั้นเสมอบีเรอัลมีแพ้บีเรอัล หนึ่งสอง มีแพ้เอเวอร์ตัน ศูนย์หนึ่ง ผมเชื่อว่ากำลังใจของอาร์เซนอลมันไม่น่าจะอยากเล่นในลีกปีนี้แล้วนะครับรอจบฤดูกาลแล้วเพราะว่าตอนแรกให้ความหวังไปทั้งหมดกับยูโรปาลีกสุดท้ายก็ไม่ได้เข้าชิงนะครับเวสต์บอมเนี่ยไอ้วันที่เล่นกับวูฟเล่นใช้ได้นะครับวันที่เสมอวิลล่าก็ก็เล่นดีเกือบจะได้สามแต้มนะครับ มีวันที่แพ้เลสเตอร์นะครับหลุด ศูนย์สาม แต่เชื่อว่าเลสเตอร์มันเล่นระบบทีมดีผมว่าอาร์เซนอลไม่ดีขนาดนั้นนะครับแล้ววันนี้เนี่ยเปิดมา อาร์เซนอล ต้องยิงสองคือถ้ายิงประตูหนึ่งเชียร์ฟรีนะครับผมว่าเกมนี้จะมีหมุนผู้เล่นเยอะถ้าดูจากรายชื่อดาวิดลุยเจ็บกานิชาก้าเจ็บปาโบมารีเจ็บนะครับ ส่วนเวสต์บอมมันใช้เสียนายไม่ได้ใช้แอชลีย์เมแลนนาไม่ได้เพราะว่ายืมมาจากอาร์เซนอลนะครับ อาร์เซนอลก็มีมาเกาเยสมีล็อบโฮลดิ้งครับมีแชมเบอร์สมีเทียนี่นะครับกองหลังตรงกลางมีเอลเนนี่ก็ไม่ไหวนะปาเต้ก็ช่วงหลังฟอร์มตก ข้างบนมีมาติเนลลี่มีบูโยซาก้ามีโอเดกาดข้างหน้าโอบาเมยังคือดูรายชื่อ อาร์เซนอลดีกว่าอยู่แล้วนะครับแต่ผมเชื่อว่าวูฟมันน่าจะเออขออภัยเวสต์บอมน่าจะมาสู้ เต็มที่อาจจะแพ้ลูกเดียวหรือไม่ก็มีมุมเสมอหรืออาจจะพลิกชนะอะไรก็ได้เพราะว่าเวสต์บอมแม่ง อ่าไม่มีทางเลือกอื่นแล้วถ้ายังอยากลุ้นหนีตกชั้นต่อวันนี้ต้องชนะอาร์เซนอลนะครับ ให้เชียร์เนี่ยทีเด็ดของไอ้ ดียาวแล้วก็คาร่ามโรบินสันอีคาโยกุสลูพวกเนี้ย นะครับน่าจะ มาทูสเปเรล่าเนี่ยได้เป็นทีเด็ดให้เวสต์บอมได้นะครับคู่สุดท้ายรอบดึกถึงผมเป็นแฟนอาร์เซนอลแต่ก็แนะนำให้เชียร์เวสต์บอมนะครับน่าจะ มีเซอร์ไพรส์นะครับสำหรับคู่ดึกพรีเมียร์ลีกนะฮะ อ่ะก็ ก็ นั่นคือสิ่งที่ นั่นคือสิ่งที่เอามานำเสนอกันนะครับสำหรับ พรีเมียร์ลีกนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูข้อความกันนิดนึงก่อนจะไปดูโปรแกรมลีกอื่นๆนะครับคุณสุภัทราบอกว่าสวัสดีค่ะแชร์กลุ่มบอลแล้วค่ะขอบคุณมากนะครับคุณจนดาบอกสวัสดีค่ะมาทักทายแอบเสียดายวิลล่าเออเมื่อกี้วิลล่าครึ่งแรกสู้ได้ดีนะแต่ครึ่งหลังก็ ก็สู้แมนยูไม่ไหวนะครับ คุณสาธวัฒน์นะขอบคุณมากนะครับมารับชมประจำเลยบอกว่าสวัสดีครับเซียนสนพ่นน้ำนะนะฮะ นี่บอกว่าสวัสดีครับเชียร์เวสต์บอม คืนนี้เชียร์เวสต์บอมไหมครับผมคืนนี้ผมเชียร์เวสต์บอมนะผมรู้สึกว่าผมอยากให้มีการเปลี่ยนแปลงกับอาร์เซนอลนะครับอาร์เตต้าไม่น่าจะไหวแล้วนะฮะ คุณสุภัทราบอกว่าอาร์เซนอลมาไหมคะคืนนี้ก็อย่างที่บอกไปนะครับคืนนี้ผมชอบ ทางด้าน เวสต์บอมนะฮะ คุณเซียนหมูหวานบอกสวัสดีครับมาสวัสดีนะครับคุณสุภัทราบอก เอเวอร์ตันนำแล้วอ่าเมื่อกี้เอเวอร์ตันนำนะครับแต่ตอนนี้วิลล่าไอเวสต์แฮมบุกอยู่ผมว่าเดี๋ยวน่าจะ ตีเสมอได้อะนะครับ อ่ะก็เดี๋ยวไปดูกันที่ เอ่อเว็บ ยู สิบสอง sports ดอท เน็ต นะครับมาดูว่าวันนี้มีข่าวอะไรลงบ้างนะครับสำหรับเว็บไซต์ของเรานะฮะ อ่าก็นี่ลงเรียบร้อยนะครับผีแซงวิลล่า สามหนึ่ง ยังลุ้นแชมป์ต่อนะครับแล้วก็ มาพร้อมกับ รูปของเอดิสันกาวานี่นะครับก็ผมว่าแฟนแมนยูหลายคนน่าจะชอบนะสำหรับ ลีลาของคาวานี่นะครับ แล้วก็เรื่องของ เรื่องของซานโชนะครับบอกว่าไม่รู้อนาคต ก็ผมว่าซานโชมีโอกาสย้ายปีนี้เยอะนะเพราะดอร์ทมุนด์น่าจะต้องการเงินตรงนี้นะครับ ผมว่าไม่ฮาแลนด์กับก็ซานโชดอร์ทมุนด์น่าจะต้องปล่อยออกมาคนหนึ่งนะฮะ ก็ตอนนี้ซานโชเป็นข่าวกับทั้ง เป็นข่าวกับทั้งแมนยูไนเต็ดแล้วก็ลิเวอร์พูลด้วยนะครับแล้วก็ ล่าสุดก็เพิ่งยิงประตูช่วยดอร์ทมุนด์เมื่อวานชนะไลป์ซิกนะครับโดยซานโชบอกว่าผมจะย้ายสโมสรหรือเปล่าเนี่ยไม่รู้อนาคตนะครับแต่ตอนนี้มีความสุขดีกับดอร์ทมุนด์อ่ะก็ ตอบไปตามเรื่องนะครับอืมส่วนเนย์มาร์ก็ล่าสุดเมื่อวานต่อสัญญากับปารีสแล้วผมว่าเนย์มาร์แม่งก็คงอยู่กับปารีสจน อีกยาวอ่ะเพราะว่าก็ไม่มีทีมไหนกล้าทุ่มซื้อในสภาวะโควิดแบบนี้นะครับแล้วก็ ประกอบกับปารีสแซงต์แชร์แมงจ่ายดีอยู่แล้วเนย์มาร์ก็ไม่จำเป็นต้องย้ายนะฮะก็ล่าสุดต่อสัญญาออกไปอีกนะครับถึงปีสองพันยี่สิบห้าตอนนี้ปีสองพันยี่ สิบสองนะครับก็เท่ากับอีกสามปี ตอนนี้เนย์มาร์อายุยี่สิบเก้าก็เท่ากับอยู่ถึงสามสิบ สามสิบสองก็น่าจะเลยจุดพีคไปแล้วนะครับเนย์มาร์ก็ผมว่าเป็นอีกนักเตะคนหนึ่งที่ไปได้ไม่สุดนะครับ ส่วนในก่อนหน้านี้มีข่าวว่าอาซาเนี่ยจะโดนมาดริดโดะแต่ล่าสุดซีดานออกมาพูดแล้วนะครับว่า จะยังใช้งานต่อนะครับก็ เขาบอกว่าเอ่อ อาซายังมีใจให้กับเรอัลมาดริดแล้วก็ เรายังไม่ได้เห็นอาซาในแบบที่เห็นนะครับซีดานบอกก็น่าจะเข็นต่อแต่ผมว่าถ้าอาซาร่างกายดีขึ้นก็น่าจะฟอร์มดีขึ้นนะครับ แล้วก็อ่ะเมื่อวานที่ลิเวอร์พูลชนะเซาแธมป์ตัน สองศูนย์ นะครับลูก สองศูนย์ ลูกกินเต็มลูกพอดีคำเนี่ย มาจากเทียโก้กันตาล่านะครับแล้วก็ เทียโก้ยิงประตูแรกให้กับลิเวอร์พูลโอ้โหคือนานมากนะครับย้ายมาจากบาเยิร์นตั้งนานเล่นไป เล่นไปกี่เกมแล้วเนี่ยเล่นไป คือถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะยี่สิบกว่าเกมนะ แล้วก็เขาบอกว่าเตียโก้พยายามยิงประตูมาตลอดแต่ว่า ยังทำไม่ได้จนเมื่อวานเนี่ยทำได้นะครับแล้วก็ถือว่าค่อนข้าง เป็นประตูที่ทำให้ทีมเก็บสามแต้มได้แน่นอนนะฮะก็ ถือว่าอ่ะชื่นมื่นกันไปสำหรับเมื่อวานนะครับแฟนลิเวอร์พูลก็ชนะเซาแธมป์ตันแฟนแมนยูเมื่อกี้ก็ชนะวิลล่านะครับก็น่าจะเป็นสัปดาห์ที่ดีของแฟนๆทีมใหญ่นะครับ อ่ะดูเว็บไซต์เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปดูเพจกันหน่อยนะครับว่า วันนี้เพจ ยู สิบสอง เล่นเรื่องอะไรบ้างนะครับแล้วก็มีประเด็นอะไรน่าสนใจนะฮะ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ อ่า กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับจะได้มีแฟนบอลเข้ามาเพื่อพูดคุยกันเยอะๆนะครับผมก็ไลฟ์ที่นี่ทุกวันนะครับวันธรรมดาจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยประมาณหนึ่งทุ่มหนึ่งทุ่มครึ่งนะครับ ส่วนเสาร์อาทิตย์ก็หลังเกมคู่ใหญ่ๆนะฮะ อ่า อ่ะนี่เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าโปรแกรม สำหรับค่ำคืนนี้เนี่ยลีกอื่นๆเหลือคู่ไหนบ้างนะครับก็ฝากกดไลค์เพจ ยู สิบสอง ด้วยนะครับเพราะว่าบทวิเคราะห์ดีๆแบบนี้ก็ลงตลอดนะครับอย่างเนี่ยอาร์เซนอลกับเวสต์บอมก็มีวิเคราะห์ไว้นะครับ รวมถึงข่าวอื่นๆด้วยนะครับวิเคราะห์ยูเว่กับมิลานก็คืนนี้คู่ดึกนะครับ มาดริดกับเซบีย่าก็น่าสนใจนะครับเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยแอตมาดริดกับบาร์ซ่าเสมอไปแล้ว นะฮะก็ถ้าเรอัลมาดริดอยากลุ้นแชมป์ต่อคืนนี้ต้องชนะเซบีย่านะครับไฮไลท์ก็มีนะครับไฮไลท์บิ๊กแมตช์บุนเดสเมื่อวานนะครับดอร์ทมุนด์กับไลป์ซิกนะฮะ อ่ะเดี๋ยวมาดูโปรแกรมคืนนี้นะครับว่ามีอะไรอีกนะครับสำหรับ แฟนบอลที่อยากจะเชียร์อยากจะลุ้นกันต่อนะครับก็พรีเมียร์ลีกผมให้ไปครบแล้วนะครับสำหรับ อ่า คู่ดึกให้เชียร์ไปที่เวสต์บอมนะครับแล้วก็ที่เชียร์ที่เตะกันอยู่ก็ผมว่า มีโอกาสนะที่เวสต์แฮมจะตีเสมอนะครับ อ่ะแล้วก็บุนเดสเนี่ยวันนี้มีสามคู่นะครับที่เตะไปแล้วคือไฟบวกบุกชนะโคโลนนะครับ สามสอง แฟรงก์เฟิร์ตกับไมนซ์เนี่ยถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็น อ่ะเดี๋ยวผมดูนิดนึงแฟรงก์เฟิร์ตกับไมนซ์น่าจะจบ หนึ่งหนึ่ง นะฮะ แฟรงก์เฟิร์ตกับไมนซ์ อ่ะแฟรงก์เฟิร์ตกับไมนซ์จบ หนึ่งหนึ่ง นะครับแล้วก็แฮร์ธ่าเบอร์ลินกับบีเลเฟลเนี่ยเตะห้าทุ่มก็น่าจะเพิ่งเริ่มนะครับคู่นี้ให้เชียร์ไปที่บีเลเฟลผมว่า ถ้าแฮร์ธ่าเบอร์ลินต้องมาเปิดหน้าแรกเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่แฮร์ธ่าเบอร์ลินถนัดนะครับ แล้วก็เซเรียอาเนี่ยก็เตะไปแล้วเจนัวแพ้ซัสโซโล หนึ่งสอง นะครับปาม่ากับอตาลันตาเนี่ยอตาลันตาถล่มเละเลยน่าจะ ห้าสอง นะฮะ เบเนเวนโตกับกายาลี่กายาลี่ชนะ สามหนึ่ง นะครับแล้วก็เวโรนากับโตริโนเสมอ หนึ่งหนึ่ง โรม่ากับโคโตเน่เนี่ยให้เชียร์โรม่าไปได้เลยนะครับโคโตเน่เนี่ยตกชั้นไปแล้วนะฮะแล้วก็ พูดง่ายว่าโรม่ามันเพิ่งโดนแมนยู เขี่ยตกรอบยูโรปาลีกก็น่าจะต้องมาลุ้นกันใหม่มาเล่นตั้งใจกันในลีกในเซเรียอานะครับผมไม่เชียร์โรม่านะครับ น่าจะยิงโคโตเน่ได้ถึงสองนะฮะ ส่วนยูเว่กับเอซีมิลานเนี่ยคู่นี้เนี่ยแย่งอันดับสี่กันโดยตรงอันดับสี่ของ เซเรียอาเนี่ยสำคัญนะครับเพราะว่า เพราะว่า ถ้าอันดับสี่ได้ไปแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับส่วนอันดับห้าเนี่ยไปแค่ยูโรปาลีกตอนนี้ยูเว่อยู่อันดับสี่แล้วก็เอซีมิลานอยู่อันดับห้า คืนนี้ยูเว่ต้องเน้นนะครับเพราะว่าถ้าปีหน้าไม่ได้ไปเซเรียไม่ได้ไปแชมเปี้ยนลีกเนี่ยผมว่าโรนัลโดอาจจะย้ายนะครับ แล้วก็มิลานก็ช่วงหลังฟอร์ม drop คู่นี้เนี่ยต่อเยอะ ตามราคาที่เอามาลงเนี่ย ศูนย์จุดสองห้า จริงๆตอนนี้ขยับไปถึง ศูนย์จุดเจ็ดห้า แล้วนะครับผมว่ายูเว่มีดีพอนะที่คืนนี้จะชนะให้เชียร์ไปที่ยูเวนตุสนะครับ แล้วก็ ลาลีกาเนี่ยคู่แรกเคตาเฟ่เล่นในบ้านเจ๊งใส่เอบาไปแล้วนะครับแพ้ ศูนย์หนึ่ง เอบาหนีตกชั้นอยู่เพราะนั้นก็แรงจูงใจมันดีกว่าเคตาเฟ่ก็หนีตกชั้นแต่ว่าสถานการณ์มันง่ายกว่ามันแบบลอยตัวกว่าก็เลยแพ้นะครับ บาเลนเซียเนี่ยนำบายจาโดลิดอยู่ สามศูนย์ นะครับส่วนคู่ดึกอะ ลาลีกามีบียาเรอัลกับเซลตานะครับแล้วก็ เรอัลมาดริดกับเซบีย่า คู่นี้เนี่ยผมว่าให้เชียร์บียาเรอัลนะบียาเรอัลของอูไนสุดท้ายคือฟอร์มดีจริงนะครับแล้วก็เป็นทีมที่ผมว่าสม่ำเสมอนะครับ ก็เซลต้านอกบ้านยังไม่ค่อยน่าเชียร์ผมว่าแค่ชนะให้เชียร์บียาเรอัลได้นะครับ ส่วนคู่ดึกเนี่ย เรอัลมาดริดกับเซบีย่าให้เชียร์เซบีย่าได้เลยนะครับผมให้เป็น ทีเด็ดรอบดึกของวันนี้เนี่ยนะคู่ที่ชอบที่สุดคือเซบีย่านะครับผมว่ามาดริดเนี่ยบอลเกมลุกเริ่มหมดไอเดีย เห็นได้ชัดเจนเมื่อวันที่ วันที่เล่นกับเชลซีแล้วหมดมุกอ่ะแพ้เชลซีทั้ง ในบ้านเสมอเชลซีแล้วก็ไปเยือนที่สแตมฟอร์ดบริดจ์แพ้ ศูนย์สอง เกมลุกไม่ดีนะครับแบบไม่มีตัวทีเด็ด คืออาซาฟอร์มตกเบนเซม่าก็ ยังพึ่งอะไรไม่ได้มากผมว่าเซบีย่าระบบทีมแน่นและจริงๆเซบีย่าก็ยังลุ้นแชมป์ได้ ถือเซบีย่าสองมุมนะครับมุมทั้งเสมอก็ได้รวมถึงเซบีย่าบุกเฮเลยก็เป็นไปได้เพราะว่าก็อย่างที่ทราบกันคือสนามมาดริดไม่ได้มีแฟนบอลนะครับ เพราะฉะนั้นก็คู่ดึกลาลิกาสเปนที่เชียร์ที่เซบีย่านะครับ ส่วนลีกเอิงเนี่ย เอ่อ ที่เตะจบไปแล้วคือมีแซงเอเตียนชนะมักเซย หนึ่งศูนย์ นะครับแล้วก็นอกจากนั้นมีคู่อย่างสตาร์บุกเนี่ยแพ้มงบริเย่ สองสาม คู่นี้เนี่ยตอนแรกราคาแปลกนะเป็นแบบสตาร์บุกต่อมงบริเย่ที่อันดับดีกว่าแต่ว่ากลายเป็นว่าไม่มานะครับคู่ดึกเนี่ยมี ทางด้านแลนส์กับปารีสแซงต์แชร์กแมงผมว่าต้องเชียร์ปารีสก่อน ปารีสตอนนี้ตกรอบแชมเปี้ยนลีกแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องมาเน้นในลีก ตอนนี้ต้องไล่ตาม ไล่ตามลีลสุดฤทธิ์ผมว่าปารีสไม่น่าแพ้นะครับ ให้เชียร์ปารีสนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยห้าลีกใหญ่นะ รอบดึกที่ใครหลายท่านอาจจะยังอยากแก้ตัวหรือว่า พลาด ไปเชียร์วิลล่า ไปเชียร์ ไบรตันนะครับ หรือว่าไปเชียร์หลายๆทีมรอบหัวค่ำเนี่ยเกียร์เกตาเฟ่อย่างเงี้ยที่มันไม่มาเนี่ยก็แก้ตัวคู่ดึกได้นะครับ อ่ะอันนี้ก็ข่าวคราวของวันนี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับเพจ U12sports นะครับ รวมถึง เว็บ U12sports dot net นะครับ จะได้มาคุยกับผมในการไลฟ์แบบนี้ทุกวันนะฮะอ่ะเดี๋ยวย้ำสรุปให้ทีเด็ดรอบดึกอีกทีนะครับ พรีเมียร์ลีกให้เชียร์ไปที่เวสต์บอมนะครับ ส่วน บุนเดสที่เตะอยู่เนี่ยให้เชียร์ไปที่บิเลเฟลนะฮะ แล้วก็เซเรียอาเนี่ยให้เชียร์โรม่านะครับ น่าจะชนะโคโตเน่ได้แบบขาดขาด ส่วนคู่ดึกให้เชียร์ไปที่ยูเวนตุสนะครับ น่าจะชนะมิลานได้นะครับ ลาลีกาเนี่ยให้เชียร์ บียาร์เรอัลกับเซบีย่านะครับ แล้วก็ลีกเอิงให้เชียร์ไปที่ปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับอ่ะเพราะฉะนั้น รอบดึกเนี่ยถ้าให้คัดสามตัวก็มีปารีสนะครับ มีเซบีย่า นะครับ แล้วก็ ทางด้าน ยูเวนตุสนะครับอ่ะนี่คือสามทีมที่หลายท่านอาจจะเอาไว้อยากแก้มือนะครับ อ่ะเดี๋ยวก่อนจะลากันไปดูข้อความนิดนึงนะฮะ เอ่อมีบอกว่า ส่งแรงใจให้ปืนใหญ่ค่ำคืนนี้หลังจากที่ยูโรป้าพาเศร้าหลาย หากชนะอาจเรียกขวัญกลับมาได้พอชื่นใจบรรเทาคลายความเซ็งอ่านี่คือคุณจรณดานะครับก็เป็นแฟนอาร์เซนอลตัวยงนะครับ คุณสุวัฒนาบอกว่าใส่เวสต์แฮมตอนโดนนำเลยค่ะอ่าก็ใครชอบเวสต์แฮมแล้วก็มาช้อนซื้อตอนที่โดนเอเวอร์ตันนำไปแล้วก็ลองเชียร์ดูนะครับแต่ว่า เกมเปิดน่าดูเลยคู่นี้นะฮะก็ อีกมุมหนึ่งที่น่าลุ้นคือยิงเยอะนะครับอืมเกมระหว่างเวสต์แฮมกับเอเวอร์ตันนะฮะ อ่ะส่วนคุณเกรียงศักดิ์เนี่ยอ่ะก็ มาพูดคุยประจำนะครับ เอ่อบอกว่าจะลองทำเพจบอลป่าที่ไม่เกี่ยวกับห้าลีกใหญ่อ๋อก็ลองดูนะครับจะมีข้อมูลของพวกลีกรองลีกโปรตุเกสลีกฮอลแลนด์ลีกเบลเยียมมาคุยก็ อ่ะก็น่าจะเป็นไอเดียใหม่นะครับของคุณเกรียงศักดิ์นะครับอ่ะวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาร่วมรับชมมาพูดคุยกันนะครับ ก็ข่าวคราวก็เล่าไปหมดแล้วนะฮะ วันนี้อาจจะข่าวไม่เยอะนะเพราะว่าเป็นวันที่มีแมตช์การแข่งขันนะครับมีเมื่อกี้ก็ดีใจกับแฟนแมนยูไนเต็ดด้วยนะครับ รวมถึงฟุตบอลคู่ดึกก็ขอให้เชียร์บอลกันต่ออย่างมีความสุขนะครับก็ให้ไปแล้วนะสามทีมมีปารีสนะครับปารีสเซบีย่าแล้วก็ยูเวนตุสนะครับสำหรับรอบดึกนะฮะก็ขอบคุณทุกข้อความที่มาพูดคุยกันนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะผมไลฟ์ประมาณทุ่มครึ่งนะครับก็พรุ่งนี้ก็วันจันทร์ละนะฮะก็ช่วงนี้อยากให้ทุกท่านรักษาสุขภาพนะฮะแล้วก็ ผ่านช่วงเวลาอย่างโควิดที่มัน อ่า ทำให้ไม่ค่อยมีความสุขกันไปเร็วๆนะครับอ่ะวันนี้ลาไปแล้วขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับสวัสดีครับ